สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้อยู่ผมกับมีอีกแล้วเนาะกับในเกม SAOIF นั่นเองเนาะก็อยู่กับการอัปเดต patch นะครับประจำวันที่ สิบห้าเนาะเดือนกุมภาพันธ์นะครับว่าส่วนของการอัปเดต patch ในรอบนี้เนี่ยจะมีอะไรเข้ามากันบ้างนะครับก็ส่วนของสำหรับรอบนี้เนี่ยก็จะมาแค่ สอง เรื่องด้วยกันเนาะคือจะมีส่วนของ dungeon เนาะเป็น dungeon แมวเวทมนต์นะครับแล้วก็ตู้ใหม่เนาะธีมแนวเวทมนต์นั่นเองนะครับนะโอเคเนาะก็เดี๋ยวเรามาเริ่มที่เรื่องแรกกันเลยดีกว่าเนาะส่วนของเรื่องแรกเลยนะครับก็คือจะเป็นส่วนของอ่า dungeon ใหม่นะครับเป็น dungeon แมวเวทมนต์นั่นเองเนาะนะครับก็เป็น dungeon เกี่ยวกับการฟาร์มนั่นแหละนะครับนะอ่ะก็จะเป็นก็จะเป็นส่วนของ dungeon นี้นั่นเองเนาะก็ส่วนของ dungeon นี้เนี่ยก็จะแจกเพชรนะครับเป็น หนึ่งพัน เพชรเนาะแล้วก็มีของแลกต่างๆ นานามากมายเลยนะครับรวมถึงจะเป็นไอส่วนของสามัญอันเนี้ยอันเนี้ยคือผมไม่ทราบเหมือนกันนะครับว่ามันคืออะไรเนาะนะครับแต่ว่ามีของแลกต่างๆ นานามากมายเลยนะครับผมนะอ่าแล้วก็แล้วก็ส่วนของ dungeon นี้เนี่ยจะเป็นส่วนของ dungeon skill buff นั่นเองเนาะนะครับที่เป็นหลักๆเลย ก็คือจะมีทั้งหมด สาม skill ด้วยกันนะครับก็คือจะมี skill ใหม่เนาะสอง skill นะครับแล้วก็ skill เก่าหนึ่ง skill ก็คือจะเป็น skill ของ ยู จี โอ นั่นเองเนาะนะครับส่วนของ dungeon ก็จะอยู่ตรงนี้เลย เป็น dungeon เกี่ยวกับ dungeon ฟาร์มนั่นแหละเนาะแล้วก็ส่วนของอันนี้ อันนี้คือผมไม่ทราบเหมือนกันนะครับว่ามันคืออะไรเนาะนะครับแต่ผมคิดว่าน่าจะเป็นหางแมวมั้งนะก็หางแมวนะครับก็จะมีแลกอยู่ทั้งหมด สาม สีด้วยกันเนาะมีสีฟ้านะครับสีเหลืองแล้วก็สีแดงด้วยกันเนาะนะครับผมอ่ะส่วนของของแรกก็จะมีตามนี้เลยนะครับนะอ่ะโอเค แล้วก็มีเพชรให้แลกด้วยเนาะเพชรให้แลกเนี่ยแลกได้ทั้งหมด สิบ เม็ดไอสิบครั้งด้วยกันนะครับส่วนของบอสที่เราจะเจอครับในส่วนของ dungeon นี้เนี่ยก็จะก็จะเป็นส่วนของบอสตัวนี้นั่นเองนะครับเป็นแมวเวทมนต์นั่นเองเนาะผมก็ส่วนของแมวก็จะเป็นสาย defense เหมือนเดิมนะอือฮึอ่ะโอเคส่วนของแมวที่แพ้เนี่ยก็คือจะเป็นธาตุน้ำกับเอ่อน่าจะเป็นธาตุดิไอธาตุลมเนาะนะฮะก็แมวจะใช้อ่าธาตุธาตุไฟนะครับผมนะโอเคเนาะอือฮึอ่าโอเคนะครับก็ส่วนของ dungeon นี้เนี่ยก็จะอยู่ถึงวันที่ ประมาณวันที่ สิบห้า มั้ง สิบห้า นะครับเดี๋ยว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 ผมขอดูแป๊บหนึ่งนะ dungeon นี้เนี่ยก็จะหมดวันที่เอาไม่บอกแฮะนะครับนะท่านผู้ชมอ่ะเดี๋ยวผมขออ่าออกไปดูส่วนของข้างนอกเนาะว่าส่วนของ dungeon นี้เนี่ยมันอยู่ทั้งหมดกี่วันนะ ก็ส่วนของอ๋อ ยี่สิบ วันเลยเหรอ ถ้าเป็น ยี่สิบ วันเนี่ยก็น่าจะอยู่ถึงเดือนหน้าเลยนะ ประมาณอ๋อโอเค ก็คือจะอยู่ถึงเดือนหน้านะครับ ก็คือวันที่ สิบห้า นั่นเองเนาะก็อย่าลืมไปฟาร์มกันด้วยนะ ต่อไปนะครับก็คือจะเป็นส่วนของตู้ใหม่แล้วเนาะนะครับ ก็ส่วนของตู้ใหม่นะครับในรอบนี้เนี่ยก็จะเป็นตู้ธีมแนวนักเวทมนต์นะครับ ก็จะประกอบไปด้วยอาสนะน้องน้องโคนครับอ่าลิซาเบธนะครับ แล้วก็ยูกินั่นเองเนาะส่วนของตู้นี้เนี่ยก็จะการันตีอยู่ที่ สาม step ด้วยกันนะครับผมก็ส่วนของตู้นี้เนี่ยก็จะอยู่ถึงวันที่ วันที่ สิบแปด ครับ เดือนหน้าเลยเนาะตอนเวลาประมาณสามทุ่มห้าสิบเก้านาทีนั่นเองเนาะนะครับอ่ะก็ส่วนของแต่ละสกิลเนี่ยสกิลทำอะไรได้บ้างก็เดี๋ยวเรามาดูส่วนของสกิลแรกกันเลยดีกว่าเนาะส่วนของสกิลแรกนะครับก็คือจะเป็นสกิลของอาซึนานั่นเองนะครับเป็นเลเปียธาตุน้ำเนาะเป็นสกิลเร่งความเร็วนั่นเองนะครับสกิลทำอะไรได้บ้างก็ทำ damage หนึ่งพันหกร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์จำนวน ห้า ครั้งให้กับศัตรูหนึ่งตัว buff ทำให้สกิลธาตุน้ำแรงขึ้น หนึ่งเปอร์เซ็นต์ต่อ stack ที่อยู่บนหัวของเราเป็นเวลา ยี่สิบ วินาที buff ขั้นสองเมื่อกดปุ่มสวิตช์ด้วยสกิลนี้แล้วโจมตีโดนศัตรูจะทำให้สกิลธาตุน้ำแรงขึ้น หนึ่งเปอร์เซ็นต์ต่อ stack ที่อยู่บนหัวของเราเนาะเป็นเวลา ยี่สิบ วินาทีนะครับอันนี้คือสกิลของอาซึนานั่นเองเนาะถามว่าสกิลเป็นไงกันบ้างก็เป็นสกิลหลักของสายเลเปียธาตุน้ำเนาะใครที่เล่นเลเปียธาตุน้ำอยู่นะครับท่านผู้ชมก็สามารถมาเปิดตู้นี้นะครับเพื่อหาสกิลของอาซึนะได้นั่นเองเนาะนะครับนะท่านผู้ชมอ่ะอันนี้คือสกิลของอาซึนะนั่นเองเนาะส่วนต่อไปเนาะก็คือจะเป็นส่วนของสกิลของลิซาเบธนะครับสกิลของลิซาเบธเนี่ยก็จะเป็นคอนธาตุดินเนาะเป็น Connect Continue นะครับสกิลทำอะไรได้บ้างก็ทำ damage หนึ่งพันสามร้อยเปอร์เซ็นต์จำนวน สี่ ครั้งให้กับศัตรูหนึ่งตัว buff พลังโจมตีเพิ่มขึ้นอีก หนึ่งเปอร์เซ็นต์ต่อ stack ที่อยู่บนหัวของเราเป็นเวลา ยี่สิบ วินาทีนะครับแล้วก็ Connect Continue ก็คือเพิ่มเกจสวิตช์ตามจำนวนการใช้สกิล Connect Continue เท่ากับ สิบ ยี่สิบ สามสิบ หน่วยนั่นเองเนาะอันนี้คือสกิลของลิซาเบธนะครับถามว่าเป็นไงบ้างก็เป็นสกิลอ่าเป็นสกิลที่ช่วยเสริมในส่วนของคอนธาตุดินเนาะในส่วนของเกจสวิตช์ของมันหนาเต็มเร็วมากยิ่งขึ้นนะพอใครที่เล่นสายคอนธาตุดินเป็นหลักอยู่ท่านผู้ชมนะครับก็สามารถมาเปิดตู้นี้ได้นั่นเองเนาะนะครับอ่ะอันนี้คือสกิลของลิซาเบธนั่นเองเนาะตัวของสกิลต่อไปนะครับก็คือจะเป็นส่วนของสกิลของยูกินั่นเองเนาะสกิลของยูกิเนี่ยก็จะเป็น slot buff นะครับเป็นเร่งความเร็วนั่นเองเนาะสกิลทำอะไรได้บ้างครับก็เวทมนต์ต้านทานต้านสถานะหิน เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เวทมนต์ต้องห้ามพลังโจมตีเพิ่มขึ้นอีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เมื่อเราไม่ใส่สกิลของโตะเลย เวทมนต์อันศักดิ์สิทธิ์ทำให้เกจเบรกของศัตรูเต็มเร็วขึ้น ยี่สิบเจ็ดจุดห้าเปอร์เซ็นต์ อันนี้คือสกิลของยูกิเนาะแล้วก็สกิลต่อไปนะครับคือสกิลของน้องโคนะครับสกิลของน้องโคเนี่ยก็จะเป็นขวานธาตุไฟนะครับเป็น Awake Skill เนาะสกิลทำอะไรได้บ้างนะครับก็ทำ damage หนึ่งพันห้าร้อยแปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับจำนวน สอง ครั้งให้กับศัตรูหนึ่งตัว buff เมื่อใส่สกิล A กิลเนาะสองสกิลหรือมากกว่าในตอนเริ่มต้นเข้าด่านเนี่ยเราจะได้รับพลังโจมตีเพิ่มขึ้นอีก สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เป็นเวลา ห้า วินาทีก็ buff นะครับศัตรูจะโดน damage สายแทงเบาลง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เป็นเวลา สิบห้า วินาที buff อีก buff หนึ่งก็คือศัตรูจะโดน damage สายการฟันเบาลงอีก แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เนาะเป็นเวลา สิบห้า วินาที แล้วก็ Awake Skill ก็คือเมื่อกดปุ่มสวิตช์นะครับจะฟื้นฟู เอช พี ต่อ เอช พี สูงสุดของเราเนาะเท่ากับ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นั่นเองครับอันนี้คือสกิลของน้องโคเนาะถามว่าสกิลเป็นไงกันบ้างคิดว่า อ่าถ้าจะเอาไปเล่นกับคนอื่นเขาเนี่ยคิดว่าน่าจะโดนด่านะ เพราะว่าคือ skill ของน้องโคอันนี้เนี่ยมันเป็น skill ที่ทำให้สายการแทงกับสายการฟันเนี่ยเบาลง แปดสิบเปอร์เซ็นต์แต่ว่าถ้าจะเอาไปเล่นกับเพื่อนเนี่ยเล่นได้เนาะนะครับแล้วก็เป็น skill ที่ต้องบอกว่าที่ข้อดีไม่มีเลยนะครับ อันนี้คือ skill ของน้องโคฮารุนั่นเองเนาะแล้วก็ก็คือส่วนของ skill ทั้งหมดเนาะที่มาทั้งหมดนะครับในตู้นี้นั่นเองครับชมอันนี้คือส่วนของการอัปเดต patch เนาะที่มาทั้งหมดนะครับในวันนี้นั่นเองเนาะก็อย่าลืมเนาะกดไลค์นะครับเป็นกำลังใจให้ผมด้วยเนาะกดติดตามเพื่อติดตามนะครับการอัปเดตข่าวสารของเกม SAOIF ไปได้นะครับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับบ๊ายบายครับผม